เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักกับ ชามคลัตช์นะครับของรถมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นรถ Honda หรือว่า Yamaha นะครับ ชุดในชุดนี้มันจะมีชุด วันเวย์ วันเวย์คลัชอยู่ตรงตรงนี้นะครับ วันเวย์คลัช หรือว่าเราจะเรียกว่า วันเวย์สตาร์ท ก็ได้นะครับมันทำหน้าที่ในการ มันจะทำหน้าที่ในการเวลาที่เราสตาร์ทเท้าเนี่ยมันจะตัวเนี้ยมันจะเกาะให้ชามคลัตช์เนี่ย ทำงานนะครับเนี่ยตัวนี้มันจะเกาะชามคลัตช์ให้ทำงาน ทีนี้ไอ้ชามคลัตช์ตัวเนี้ย กับตัวเนี้ยมันจะอยู่ในชุดเดียวกัน หลักๆแล้วมันก็จะมีหน้าที่สอง สอง สองอย่างนั่นก็คือ เดี๋ยวเราจะเขียนให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คืออันดับอันที่หนึ่งคือมันจะมีหน้าที่ ในเรื่องของการ ส่งกำลังนะครับนี่ส่งส่งกำลัง จาก จาก ข้อเหวี่ยงนะครับ ข้อเหวี่ยง ไป ส่งกำลังจากข้อเหวี่ยงไป ชุดเกียร์นะครับนี่ชุดเกียร์ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ อันที่สอง อันที่สองคือ ตัวเนี้ยนะ มันจะทำหน้าที่ ส่ง กำลัง จาก ชุดเกียร์ ไป ข้อเหวี่ยงนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยมันจะทำสองหน้าที่นะครับอันอันแรกคือ เนี่ย มันจะส่ง มันจะส่งกำลังจาก ข้อเหวี่ยงไปชุดเกียร์ด้วยตัวนี้นะครับนี่ด้วยคลัตช์ก้อนตัวนี้นะครับ เวลาที่เราเร่งแรงๆเนี่ยคลัตช์ก้อนตัวนี้มันจะอาออกนะครับมันก็จะมาจับชามคลัตช์ให้ชามคลัตช์ หมุนนะครับส่งกำลังไปที่ชุดเกียร์นะครับ แล้วทีนี้เวลาที่เราจอดเครื่องอยู่เวลาที่เราสตาร์ทเวลาที่เรากดสตาร์ทเท้านะครับ ไอชุดเนี้ยเนี่ย เราเอาตัวนี้ออกนะครับชุดนี้คือชุด วันเวย์ วันเวย์คลัตช์ตัวเนี้ยครับมันจะทำหน้าที่เกาะนะครับ เกาะ ไอชามคลัตช์ตัวเนี้ย เกาะชามคลัตช์ตัวเนี้ยให้ไปหมุนข้อเหวี่ยงนะครับทำให้เราสตาร์ทรถได้นะครับหรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือตอนที่เรา เข้าเกียร์เข้าเกียร์ต่ำลงดอยนะครับเข้าเกียร์ต่ำลงดอยตัวเนี้ย วันเวย์คลัตช์ตัวเนี้ยจะทำหน้าที่ในการ เกาะนะครับเกาะชุด ชามคลัตช์ตัวเนี้ยให้มันทำงานอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะไปปั่นลูกสูบนะครับเวลาที่เรา เข้าเข้าเกียร์ต่ำลงดอยเนี่ยตัวนี้ก็สำคัญนะครับแล้วก็ ตอนที่เราสตาร์ทเนี่ยสตาร์ทเท้าตัวนี้ก็สำคัญนะครับ เนี่ยหลักๆก็จะมีสองหน้าที่นะครับ สลับชุดชามคลัตช์ตัวเนี้ยเนี่ยก็คือส่งกำลังจากข้อเหวี่ยงไปเกียร์นะครับอีกอันหนึ่งคือส่งกำลังจากชุดเกียร์ไปข้อเหวี่ยงนะครับมันจะทำหน้าที่สลับกันสลับไปสลับมานะครับ เนี่ย สุดยอดเลยนะครับอันนี้คือไอเดียของวิศวกรในสุดยอดเลยอันนี้ยอมรับเลยนะครับ